I need help. That should be a duck. Duck big. I'm gonna go do this. Oh, no.
Right, do you want to go to the park? Why?
Mama! Mama!
กระรอกน้อย กระรอกน้อยปีนต้นไม้ บรรยากาศอึมครึมนะคะทุกคน บรรยากาศในสวนสาธารณะ วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ก็จะมีเด็กๆมาเล่นเยอะแยะเลยทีเดียว เงียบสงบดีนะทุกคน เงียบสงบดีมาก ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆ สูงๆ ทั้งนั้นเลย
Mommy, mommy.
Thank you. วิ่งตามหมาไปแล้ว เห็นหมาแล้วชอบมาก ชอบเล่นกับหมามาก เออ เป็นอะไร เห็นหมาแล้วชอบเล่น ไปโน่นแล้วไปกับหมาแล้ว วันนี้วันเสาร์นะทุกคน คนก็ออกมาเดินเล่นเยอะแยะเลย Come here.
Mommy.
กระเป๋าใบนี้นะคะทุกคน เอมี่เห็นตั้งแต่เมื่อวานเนาะ น่าจะมีคนลืมไว้ค่ะทุกคน คนที่นี่เขาจะไม่หยิบของกันนะคะทุกคน ถึงแม้ว่าจะลืมไว้ ก็ไม่มีใครหยิบนะคะ เขาก็จะห้อยไว้แบบนี้
ในทุกคืนที่เงียบงัน
รอให้เจ้าของมาเอาคืนค่ะ
ฉันคิดถึง
บ๊ายบา ย
วันเก่าของเราเธอจากไปนานแล้ว แต่ความรักยังคงอยู่ตรงนี้ And I'm still holding on even though you're gone. I can't let go of the past. Why couldn't it last? ความทรงจำที่ไม่เคยลบเลือนมันฝังอยู่ในหัวใจของฉัน